นี่พามาดูหมอกเช้าๆบรรยากาศดีมาก ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่ง จริงๆพรจะออกมาตั้งแต่ตีห้ากว่าแล้ว แต่มองมาแล้วอะมันไม่มีใครเลยอะก็นอนกันเงียบ แล้วมันยังไม่สว่างเนาะไม่กล้าเดิน คือมาออกมาส่องดูแล้วแหละดูบรรยากาศแล้วมันเลิศมาก โอ้ยอยากให้ทุกคนมาเห็นเหมือนอย่างที่พรเห็นเนี่ย ดูสิดูสิเอาเดี๋ยวยกยกให้ดูสูงๆเลยนี่ เห็นไหมเอ่ย ลอยปริมอยู่อ่าชายเขานั่นนะ เนี่ยมันลอยมาสัมผัสตัวพรเนี่ยเพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้ยอยากพาเพื่อนมาด้วย มันเลิศมากขอบอกขอบอกดูสิ ดูสิดูสิลอยอ้อยอิงอยู่อ่ะเดี๋ยวพอสายๆสักน่าจะเจ็ดโมงก็คงหมดแล้วแหละ เนี่ยมันบางแล้วเห็นไหมมันเริ่มบาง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  ช่วงตรงเนี้ยตรงบ้านพักนี่มัน เริ่มหายแล้วแต่ตรงโน้นยังมีอยู่ยังเห็นยังเห็นอยู่ยังได้ยังได้ยังได้ โอ้โห ข้ามเขาไปฝั่งโน้นก็จะเป็นประเทศเมียนมา ตรงนี้คืออำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีได้ยินเสียงไก่ขันด้วยแหละ อันนี้อ่าเป็น รีสอร์ทเป็นที่พัก เนี่ยถ้าจะถ่ายข้างบนก็ได้เดินขึ้นบันไดไปมันจะมีบันไดทุกห้อง ห้องพักก็มีหลายแบบ จะพักสไตล์วิลล่าก็ได้อ่าเป็นบ้านพัก ธรรมดาก็ได้แล้วแต่ แต่ตอนเนี้ยอยากให้ดูบรรยากาศตรงนี้มากดูหมอกนี่ดูหมอกดูหมอกดูหมอก หมอกมันเลิศมากขอบอก เริ่มจางแล้วว่าเสียดายจังเลยอะ มันธรรมชาติล้วนๆเลยมีสวนป่าไผ่สวนปาล์ม ข้างบนโน้นก็จะเป็นอ่าบ้านพัก ก็จะต่อออกไปอีกอะโซนเดียวหมดเลยของของที่เนี่ย รีสอร์ทสวนผึ้งแอนด์สปาสวนน้ำ ครบวงจรที่นี่ที่เดียว นี่บรรยากาศ เลิศไหมคะขอบอกขอบอกขอบอกนอนมีนกบินอยู่ นอนเนี่ยไกลๆภูเขาล้อมรอบเลยที่นี่เห็นไหม จะมองไปด้านซ้ายด้านขวามีแต่ภูเขาครับ โดนภูเขาอุ้มเอาไว้นะครับตอนเนี้ยพอโดนเขาอุ้มไว้แล้วไม่ใช่เราอุ้มเขาอุ้ม ทั้งนั้นเลยเป็นเทือกเขายาวเชียว นู่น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 เห็นไหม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  รอบเลยเป็นรัศมีวงกลม คือบางช่วงบางตอนมันก็อาจจะเอ่อ เป็น เตี้ยๆบางช่วงก็จะสูงหน่อยเขาเรียกที่ราบเชิงเขาที่ราบไหล่เขา เมื่อวานตอนนั่งรถมาโอ้โหทางคดเคี้ยวมากก็บอก หวาดเสียวอะวูบวาบวูบวาบที่ท้องน้อยอะ แต่พอมาถึงโอ้โหมันอลังการจริงๆมันเลิศเขาบอกมันเลิศมันเลิศมันเลิศมากไม่รู้จะบอกไงตื่นเต้นตื่นเต้น ยิ่งเห็นหมอกอ้อยอิงอย่างนี้นะดูสิ เช้าเช้ามาดูหมอกอ้อยอิง มันเป็นอะไรที่ ฟินเวอร์ หายเหนื่อยหายเพลีย เมื่อคืนหลับสนิทด้วยเหนื่อยเหนื่อยกับการออกกำลังกาย มีแอลกอฮอล์ปนไปนิดหน่อย หลับไม่รู้เรื่องนะใครพาไปโยนทะเลก็คงไม่รู้หรอก ตื่นมาอีกทีรู้สึกตัวอีกทีตีสามกว่า ก็ลุกขึ้นตอบคอมเมนต์ทำโน่นทำนี้ไป แล้วรอเช้าเพื่อจะมาเก็บบรรยากาศเช้าๆเพราะพนักงานที่ที่รีสอร์ทที่โรงแรมนั่นแหละก็บอกว่า พี่ถ้าอยากเก็บบรรยากาศต้องตื่นแต่เช้านะ เราก็อยากออกมาแต่เช้าแต่มันวังเวง เงียบมากขอบอก คนเต็มทุกห้องแต่เงียบเงียบก็นอนไม่มีใครตื่นเลยอะ เจ้าพระคุณเอ้ยเราก็อยากเดินอยู่หรอก แต่บางทีมันเนาะมันไม่ใช่ถิ่นเราอะเราก็กลัวเหมือนกันแหละเขาบอกไม่ใช่ไม่กลัว ทำใจดีสู้เสือไปอย่างนั้นแหละ เพื่อเอ่อ อยากได้บรรยากาศไปฝากเพื่อนๆฝากทุกคน ที่นี่คือ สวนน้ำสปารีสอร์ทสวนผึ้ง เป็นทั้งสวนน้ำเป็นทั้งอ่า มีทะเลเทียมมีหลายโซนมาก เห็นไหม มีอ่าโซนสัตว์เลี้ยงก็มีอะไรก็มี ครบวงจร โน่นที่เห็นไกลๆนั่นเป็นอ่าของ แผนกของเด็กเขาอะ มีช้างแมมมอธมีอะไรอยู่ มีอ่าเป็นสวนสนุกแต่ไม่ได้ดูข้างในหรอก ไม่ได้เปิดเข้าไปดู ไม่ได้ไปสำรวจ อยู่แต่ข้างนอก มันไม่มีเวลาอยากสำรวจนั่นแหละอยากพาไปดูทุกจุดนั่นแหละ แต่มันไม่มีเวลา อันนี้ก็ยังไม่พร้อมนัดเพราะว่าอ่าเขานัดเจ็ดโมงตอนนี้เพิ่งหกโมงกว่าเรายังมีเวลาอยู่ นั่นหมอกเริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้วเริ่มมีน้อยลงน้อยลงเห็นไหม อ้อยอิงอ้อยอิงดูฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น มันจางลงจางลงจางลง น่ะนกกระแตแต่แวดก็ร้องใหญ่เลยตะเวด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 เอาลูกหมามาจากไหนเนี่ยอย่ามากัดค่อยเด้อ เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะ อย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะเว้ยเฮ้ยไป ไปไปไป วิ่ง เออมาจากไหนวะเนี่ย ขอโทษค่ะเจ้าหมาน้อยมันมากวนใจ มันไม่กวนเปล่าเลยมันมาดมแข้งดมขาว้ายมาอีกแล้วไป โอ้ยนนมันวิ่งไปโน่นแล้วตัวโน่น โอ้ยจะเป็นลม ขอโทษขออภัยเด้อ เปิ้นไม่ชอบสัตว์หน้าคนครับพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ตัวเล็กก็ยังชั่วไอ้ตัวนู้นตัวใหญ่ดูมันจ้องดิ เอาไม้อันนี้แหละเอาไม้เอาขาตั้งกล้องนี่แหละฟาดมัน โอ้ยหัวใจจะไหวแล้วครับพี่น้องกำลังส่องหมอกอยู่ดีๆไม่รู้วิ่งมาจากไหน เออ เย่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  โอ้ย ไม่เอาแบบนี้ ก็ไม่น่าปล่อยให้มีสัตว์เข้ามาในรีสอร์ทเลย แต่เขาก็แจ้งนะพนักงานบอกว่าพี่ระวังหน่อยนะมันมีหมาจรเข้ามาเยอะ เขาก็ดูไม่ทันเพราะว่ามันมีช่องทางเยอะที่สัตว์มันจะเข้ามาได้อะ โอ้ย จะเป็นลมก็อีตรงนี้แหละ <coughs> หายใจแทบไม่ทันเลยพี่น้องครับ แต่เป็นลมกับหมาตัวนั้นวิ่งมางับเฉยเลยโอ้ย